เขาบอกว่าเขาชั่งแตงโมฟักทองและส้มโอก็คือชั่งของสามชิ้นนะ สามชิ้นพร้อมกัน แตงโม เขียนเป็นต่อเต่าแล้วกันเนาะ ฟักทอง ส้มโอ เจ็ดจุดห้า กิโลกรัม เปลี่ยนใจ เหลือแค่แตงโมกับฟักทอง ยกส้มโอออกไป อ่า เหลือแค่แตงโมกับฟักทอง ไม่เอาส้มโอละ ตอนนี้น้ำหนักเหลือ ห้าจุดเจ็ด สังเกตไหมว่า อย่า อย่าเพิ่งไปถึงบรรทัดที่สามนะ สังเกตไหมว่าสิ่งที่หายไปจากบรรทัดนี้มาบรรทัดเนี้ย แสดงว่าเราเอาส้มโอออกไง ถูกปะ เราเอาส้มโอออกไป ถามว่าน้ำหนักหายไปเท่าไหร่อะ คิดเลขอย่างรวดเร็ว จาก เจ็ดจุดห้า เหลือ ห้าจุดเจ็ด แสดงว่าไอ้ส้มโอที่ยกออกจากตาชั่งมันหนักเท่าไหร่คะ จับมันลบกันเลย ถูกต้องลูก จับมันลบกันเลย แสดงว่าส้มโอจะหนักเท่ากับ หนึ่งจุดแปด ใช่ไหม หนึ่งจุดแปด กิโล อ่า รู้ละ ส้มโอหนัก หนึ่งจุดแปด เสร็จแล้วแหละ อย่างน้อยตอนนี้เรารู้อย่าง รู้ชิ้นหนึ่งแล้วเนาะ แต่โจทย์ไม่ได้ถามหาส้มโอนะ การเดินทางของเรายังไม่จบค่ะ เรามองไว้ที่บรรทัดที่สาม เขาบอกว่าเขาเอาฟักทองกับส้มโอชั่งรวมกัน อ่า ฟักทองกับส้มโอชั่งรวมกัน หนัก ห้า โลพอดีเป๊ะเลย ซึ่งไม่ใช่เรื่องยาก เรารู้ว่าส้มโอคือ หนึ่งจุดแปด เพราะฉะนั้นฟักทองบวกกับ หนึ่งจุดแปด โล ได้ ห้า โลพอดีเป๊ะ นั่นหมายความว่าเรารู้ว่าน้ำหนักฟักทองของเราเท่ากับ สามจุดสอง กิโล เก่งมาก เมื่อกี้เห็นหลายคนตอบถูกด้วย เชื่อไหมว่าเคยเอาให้ทำพี่มสามทำบางคนทำไม่ได้ คิด คิด เขาคิดด้วย ด้วยระดับชั้นของเขา เขาคิดว่ามันคือสามตัวแปร เพราะว่ามันมีแตงโมฟักทองแล้วก็ส้มโอ แต่ว่าพอได้เฉลย พอได้คุยกันว่า อ๋อ มันคิดแบบนี้ มันไม่ มันไม่ได้ยากเกินเด็กปหกไปอะเนาะ